สวัสดียามแลงครับ สำบายดียามแลงครับเนี่ยฮะ อัปเดตคำมานี่ เลี้ยงกบอยู่หน้าบ้านครับ มันสิพาพี่น้องมาคำนวณเลยครับว่า กบห้าพันตัว สามารถทำเงินแสนได้บ่เนี่ยฮะ ง่ายๆครับทฤษฎีที่คิดไว้นะครับ กบประมาณห้าพันตัว ถึงฤดูกาลปีใหม่หรือหกเดือน ให้มันรอดประมาณสักครึ่งหนึ่งครับหรือ สองพันห้าร้อย ตัวนะฮะ เราก็สามารถเฮ็ดเงินแสนได้ครับ ได้จังไดติ ก็ขายแหละครับพี่น้องหลังจากปีใหม่แล้วก็ขายประมาณสามตัวโล ประมาณสามตัวโล ตัวละห้าสิบบาท มันก็จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาทครับ สมมติว่าเหลือครึ่งหนึ่งนะ กบห้าพันตัว ให้เหลือครึ่งหนึ่ง ก็สิประมาณ แสนสองนะฮะ อ่ะนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ้ง กบกินอาหารนะฮะ นี่ ผมก็นั่งอยู่นี่แหละครับพี่น้อง <coughs> ชิวๆ <coughs> นี่มาแรงมากอะมาให้อาหารกบครับ แรกๆเขาก็ต้องให้นิดนึง ให้จนอิ่มพุ่นแหละ นะครับ เพราะว่า มันยังหน่อยอยู่ หลังจากสองเดือนผมก็จะ เน้นธรรมชาติ แต่เลี้ยงอยู่นี่ต้องให้อาหารครับเพราะว่ามันบ่กว้างที่ทุ่งนา เขาก็ต้องให้อาหารมันแบบนี้ ลงทุนทนลงทุนหลาย ลงทุนสูงนะครับ แต่ว่าจุดคุ้มทุน สิได้บ่ พี่น้องก็ติดตามตอนต่อไปเพราะว่าอยู่นี่ผมจะเลี้ยงประมาณห้าพันตัว หลังจากผ่านหกเดือน แล้วมันจะเหลือกี่ตัวนะครับ ย่างหน่อยก็เหลือแหละจักสองพัน สองพัน สามพันนะฮะ ทีนี้เขาก็ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ในฤดูกาลหน้า ขายเป็นคู่ก็ได้ นะครับคู่หนึ่งก็ร้อยกว่าบาท หรือโลหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทคือกัน นะครับ แล้วเราจะขาย นี่ฟังนี่ เดี๋ยวเหมือนจะน้อยก็จะมีแมลงเข้ามาครับ ก็จะมีแมลงเข้ามา นี่ครับบรรยากาศ กินบักทั่วต้ม ปกติบ่ค่อยได้ถ่ายหน้าเจ้าของมาได้หรอกครับ มื้อนี้ก็เลย ขออภัยด้วยครับ ภาพอาจจะบ่นิ่งครับ <coughs> เดี๋ยวพายาง ยางหยอกกบจักหน่อย นี่ ดำนาที่หน้าบ้าน นี่แหละครับ ถ้าเราเลี้ยงได้ซ้ำนี้แล้วเราก็ เห็นเงินครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเลี้ยงตัวขนาดนี้ เดี๋ยวจับให้ดู ตื่นตื่น นี่ครับ ตัวนี้ประมาณ สองตัวหรือสามตัวโล นะฮะ นี่ ถ้าเขามีกบสักพันตัวหรือสองพันตัว เงินแสนสบายสบายครับ นี่ อือหือ อือหือ ไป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  นี่นะครับถ้ารุ่นนี้แหละ ถ้าพี่น้องเลี้ยงได้ประมาณสักสองพันตัวนี่ เงินแสนเห็นเห็นนะฮะ ตอนนี้เป็นเงิน พันเงินหมื่นนะฮะตอนนี้ ถ้าผ่านไปสักปีหน้า หลังเกี่ยวข้าว จากแบงก์จากเหรียญบาท จากเหรียญบาทก็จะเป็นสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทสิบบาท แล้วก็เป็นแบงค์ห้าสิบครับ สูงสุดก็แบงค์ร้อยแหละ ต่อตัวหนึ่ง เอาแค่นี้แหละพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ